ใต้แป้น Story ตอนนี้นะครับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยปัญหาเนี่ยมันยุบยิบเสียเหลือเกินนะครับ ก่อนหน้านี้มีปัญหาเรื่องเจมส์ฮาร์เดนจะออกแหล่ไม่ออกแหล่เจ้าตัวการันตีว่ายังไงก็ไม่กลับมาลงเล่นนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยผู้จัดการทีมอย่างดาเรลเมอร์เล่เนี่ยได้ออกมาพูดนะครับบอกว่าเออบางทีเนี่ยอาจจะรื้อทีมใหม่ไปเลย นั่นหมายความว่า Joel Embiid ที่เป็นซูเปอร์สตาร์ของทีม ที่ก่อนหน้านี้มีการออกมาขยับตัวว่าเหมือนมีการเปลี่ยนสถานะ มีการเปลี่ยนข้อมูลใน Instagram นะครับ ว่าไม่ได้อยู่ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ แล้วเนี่ย ก็หมายความว่าทีมเนี่ยพร้อมจะปล่อย Joel Embiid ออกไป วันนี้นะครับสื่อหลักอย่าง Bleacher Report เนี่ยได้ออกมาจิ้นว่าดีลเด็ดๆของ Joel Embiid สามารถย้ายไปทีมไหนบ้าง ลองมาดูนะครับว่าทีมไหนจะมีโอกาสคว้า Embiid ไปมากสุด แล้วคุณชอบดีลไหนมากที่สุด คอมเมนต์บอกกันครับ เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ นั่นคือนิวยอร์กนิกนะครับนิวยอร์กนิกเนี่ยอยากได้ซูเปอร์สตาร์มาเสริมทัพมากๆ เพื่อพาตัวเองไปลุ้นแชมป์นะครับ ในดีล trade เนี่ยนิวยอร์กนิกจะได้ Joel Embiid ส่วนฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ จะได้มิเชลโรบินสัน อิมานูเอลควิกลีย์ อีวานโฟนิเย่ สิทธิ์ draft รอบแรก สี่ สิทธิ์นะครับ เขาบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ยฟิลาเดลเฟียเนี่ยเขาปักธงแล้วว่าเขาอยากได้สิทธิ์ draft มาทำทีมใหม่ ถ้าจะปล่อย Joel Embiid นะครับ ซึ่งนิกเนี่ยมีสิทธิ์ draft ในมือมากพอและก็ถ้าจินตนาการดูนะครับ Joel Embiid ย้ายไปอยู่นิวยอร์กนิกจะไปเล่นกับจาเรนบันสัน ไปเล่นกับอาร์เจบาเลตกลายเป็นสามประสานที่น่ากลัว และแผนกวงในเนี่ยมีควอนตินกาม แล้วก็มีจูเลียสลันเดลกลายเป็นว่า ห้า ตัวผู้เล่นของนิวยอร์กนิกเนี่ยสามารถลุ้นแชมป์ได้เลยทันที จาเรนบันสันตอนนี้เป็นการ์ดที่มือขึ้นมากๆ เป็นการ์ดตัวท็อปของลีกแล้วก็ว่าได้ แล้วก็ไปเล่นกับ อาร์ เจ บาเลตที่ต้องขูดฟอร์มอีกสักหน่อย จูเลียสลันเดลดูมีแนวโน้มที่ดี ถ้า สามสี่ คนนี้เล่นด้วยกันเนี่ยนิวยอร์กนิกจะเป็นทีมที่น่ากลัวของฝั่งตะวันออก สามารถทวงบัลลังก์หรือว่าสามารถลุ้นแชมป์ได้เลยทันทีนะครับ ส่วนฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยได้อิมานูเอลควิกลีย์ไป เอาไปปั้นต่อ เอาไปเล่นเป็นอนาคตคู่กับไทริสแม็กซี่ก็ดูจะเป็นอนาคตที่ดี ตำแหน่งวงในที่มีปัญหาเนี่ยก็เอามิเชลโรบินสันไปแทรกก่อน แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยค่อยปล่อยออก ก็สามารถทำทีมใหม่ได้ เขามองว่าดีลนี้ก็เป็นดีลที่น่าสนใจ ถ้าซิกเซอร์พร้อมจะสร้างทีมใหม่นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Golden State Warriors Golden State Warriors เนี่ยเขามองว่าถ้าได้ Embiid ไปจะเป็นโอกาสคว้าแชมป์ครั้งสุดท้ายนะครับ ในดีล trade เนี่ย Golden State Warriors จะได้ Joel Embiid และก็ พี เจ Tucker ส่วน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยจะได้ Andrew Wiggins คริสพอล โจนาธานคูมิงกาสิทธิ์ draft รอบแรก สอง สิทธิ์นะครับ แล้วก็สิทธิ์สลับ draft อีก หนึ่ง สิทธิ์นะครับ เขามองว่าถ้า Embiid ย้ายไป Golden State Warriors Golden State Warriors เนี่ยมีวงนอกอย่างเคอร์รี่อยู่แล้ว มีเคทอมสันอยู่แล้ว เอา Embiid ไปเล่นคู่วงในกับเดมอนกรีนจะกลายเป็นอะไรที่ลงล็อกมาก จะน่ากลัวทั้งวงนอกและก็วงใน แล้วจะเป็นการเดิมพันเพื่อให้เคอรี่ได้แหวนอีกหนึ่งวงนะครับ เขามองว่าดีลนี้น่าสนใจมาก แล้วการเสียแอนดรูวิกกินไปเนี่ย ก็เอา พี เจ ทักเกอร์มาอุดรอยรั่วตรงนั้น จะทำให้ Golden State Warriors มี ห้า ตัวที่ลงตัว ส่วนฝั่ง Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ พวกเขาจะได้แอนดรูวิกกินไปทำทีมต่อ มีวิกกิน มีแม็กซี่ ซึ่งยังไปได้อีกไกล แล้วมีกาดตัวเก่าอย่างคริสพอล แล้วมีดาวรุ่งอย่างโจนาธานคูมิงกา มีสิทธิ์ draft รอบแรกให้ ฝั่งฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ก็ยังสามารถทำทีมต่อไปได้ เขามองว่ามันน่าจะเป็นดีลที่win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับ ดีลต่อมาเนี่ยนั่นคือ Miami Heat นะครับ ในดีล trade เนี่ย Joel Embiid จะไปพร้อม พี เจ Tucker แล้วก็ Cost Max อีกหนึ่งคนไปสู่ Miami Heat ส่วน Miami Heat ก็จะส่งตัวท็อปมาให้ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ไม่ว่าจะเป็นแบม อเดบาโย ไทเลอร์ฮีโร นิโคลาโยคิส แล้วก็สิทธิ์ draft รอบแรกทั้งหมด สาม สิทธิ์นะครับ เขามองว่าฝั่ง Miami Heat เนี่ยจิมมี่บัตเลอร์กับ Joel Embiid มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ทั้งคู่มีความสนิทชิดเชื้อกัน ถ้ามาเล่นด้วยกันน่าจะเป็นเคมีที่ลงตัว ฝั่ง Miami Heat เป็นทีมที่ดีสร้างผู้เล่นใหม่ได้ แต่ไม่ถึงแชมป์สักที สิ่งที่มันติดอยู่เนี่ย พวกเขาไม่มีผู้เล่นระดับ top class ถ้า Embiid ไปอยู่ในวัฒนธรรมของ Miami Heat แล้วมีจิมมี่บัตเลอร์ที่มีคนหัวใจเหล็กอยู่ น่าจะเป็นคู่หูที่ลงตัว น่าจะสามารถคว้าแชมป์ได้ และก็เขามองว่าถ้าได้ สอง ตัวนี้จริงเนี่ย Miami Heat มีโอกาสเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้ ส่วนฝั่ง Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เขาได้แบมอเดบาโยไป นี่คือหนึ่งในผู้เล่นสุดยอดเกมรับของลีก เอาไปปรับแต่งเกมรุกสักหน่อย ก็มีโอกาสลุ้นรางวัล เอ็ม วี พี ถือว่าได้น้ำได้เนื้อ แล้วไทเลอร์ฮีโร่เป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งกระฉูด เขามีเกมรุกที่ดี มีมาตรฐานในฟอร์มการเล่น ได้ทั้งวงนอกวงในนะครับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ ยังไปต่อได้นะครับ แล้วก็สิทธิ์ draft ที่มอบให้เนี่ย ก็ยังเอาไปทำทีมต่อได้ เขามองว่าดีลนี้สมน้ำสมเนื้อทั้งสองทีม และอย่าลืมนะ มีไทริสแม็กซี่ มีไทเลอร์ฮีโร่ มีแบมอเดบาโย แล้วถ้าเจมส์ฮาร์เดน trade แลกอีก และได้ผู้เล่นดีๆมาอีก ฝั่งซิกเซอร์จะดูมีอนาคตที่สวยเลยนะครับ น่าจะเป็นดีลที่win ทั้งสองฝ่าย ผู้เล่นที่ต้องการโอกาสก็มาเติบโตที่ซิกเซอร์ ผู้เล่นอย่าง Embiid ก็ไปลุ้นแชมป์ที่ไมอามี่ฮีทเป็นดีลที่ดีทั้งสองทีมนะครับ ทีมต่อมานะครับ นั่นคือ Oklahoma City Thunder ในดีล trade เนี่ย ฝั่ง โอ เค ซี จะได้ Joel Embiid และก็ซิกเซอร์เนี่ยจะได้ผู้เล่นขโยงใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดาวรุ่งพุ่งกระฉูดอย่างเชตโฮเกรน วิกเตอร์โอลาดิโป เดวิดเบอร์ทาน ไอเซโจ สิทธิ์ draft รอบแรก สาม สิทธิ์ สิทธิ์ draft รอบ สอง สาม สิทธิ์ นี่คือทีมที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุด ต้องบอกว่าผู้บริหารซิกเซอร์เนี่ยตั้งใจจะ rebuild ทีมใหม่ และ โอ เค ซี เนี่ยมีสิทธิ์ draft เป็นกระบุง เอาสิทธิ์ draft หก สิทธิ์มาให้ Embiid แล้วก็มีดาวรุ่งอย่างเชตโฮเกนที่มี potential จะเป็น star ในลีก เอาไปปรับแต่งสักหน่อย เอาไปปรับปรุงสักหน่อยก็สวยเลยนะครับ เขามองว่า Embiid เนี่ยพอย้ายไปอยู่ โอ เค ซี ไปเล่นกับจอร์จกิดดี้ไปเล่นกับรูเกนดอสไปเล่นกับเจวิลเลียม ไปเล่นกับเชกิลเจสอเล็กซานเดอร์ จะติดปีก โอ เค ซี ให้เป็นทีมอีกหนึ่งระดับ ให้เป็นทีมที่น่าคาดหวังมากขึ้น เป็นทีมที่เป็น top สิบของลีก มีโอกาสลุ้นแชมป์มากขึ้น เขามองว่าดีลนี้ก็เป็นดีลที่ดี ส่วนฝั่งฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เขามองว่าได้เชตโฮเกนมาก็น่าสนใจเช่นกัน แล้วสิทธิ์ draft อีกหกสิทธิ์ แต่ว่าดีลนี้อาจจะยังจบไม่ได้ ถ้ามันคุยกันอีกนิดนึงซิกเซอร์เนี่ยได้ตัวดีๆมาอีกสักหนึ่งคน น่าจะเป็นดีลที่สมน้ำสมเนื้อ นี่คือหนึ่งทีมที่เหมาะกับซิกเซอร์ในการเทรดแลก Joel Embiid เพื่อไปสร้างอนาคตใหม่นะครับ ทีมสุดท้ายเนี่ยนั่นคือ New Orleans Pelicans New Orleans Pelicans เนี่ยสามารถเทรดได้ New Orleans Pelicans จะได้ Embiid ได้ พี เจ Tucker ส่วน Sixer จะได้แบรนดอนอินแกม โจนาสวาลาซินัสไดสันแดเนียลสิทธิ์ draft รอบแรก สาม สิทธิ์ สิทธิ์สลับ draft หนึ่งสิทธิ์นะครับ เขามองว่าผู้บริหารของทาง New Orleans Pelicans เนี่ยเคยชอบ Embiid มาก ในสมัยที่เขาเป็นผู้บริหารที่คลีฟแลนด์เนี่ยเขาดูฟอร์มของ Embiid แล้วบอกว่าตั้งแต่ดูฟอร์มผู้เล่นในการ draft มาเนี่ย Embiid คือผู้เล่นที่น่าสนใจมากที่สุด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยปีนั้นเนี่ยเขาไปเลือกวิกกิน เพราะมันเป็นตำแหน่งที่เขาขาด น่าเสียดายที่เฉี่ยวกับ Embiid ไป ในวันนี้มีโอกาสดึง Embiid มาเข้าทีม ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเช่นกัน ถ้า Embiid มา Pelicans จริงๆเนี่ยทีมจะลงตัวมากกาจะเป็น ซี เจ แมคคอรัม เป็นเฮิร์บโจ เทเมอร์ฟี่ ไซออนวิลเลียมสัน และก็ Joel Embiid จะเห็นได้ว่าศักยภาพผู้เล่นชุดนี้ดีทั้งเกมรับแล้วก็เกมรุก เกมรับแน่นมากๆ เกมรุกก็มีทั้ง Embiid แล้วก็ ซี เจ แมคคอลัม แล้วไซออนถ้ากลับมาเอาจริงเอาจัง จะเป็นหนึ่งในคู่หูที่อันตราย คุณลองคิดดูนะครับ วงในมีทั้ง Embiid ทั้งไซออน ใครจะไปเอาอยู่ จะกลายเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆ ส่วนฝั่งซิกเซอร์ได้แบรนดอนอินแกมไป ก็น่าจะเป็นอะไรที่ลงตัว อินแกมเป็นปีกที่ซิกเซอร์ไม่มี เล่นได้ทั้งวงในวงนอก โจนาสวอลซินัสไปอุดตำแหน่งรอยรั่วในเกมวงใน แล้วยังมีไทลิสแม็กซี่ แล้วยังมีเจมส์ฮาร์เดน ถ้าไม่ไปต่อ สี่ตัวนี้ก็ยังเป็นอะไรที่อันตราย และจะทำให้ซิกเซอร์เนี่ยมีอนาคตที่สวยในอนาคตนะครับ เอาละครับ นี่คือทั้งหมดของดีลเทรดที่คอลัมนิสต์เขาจิ้นมานะ คุณว่าทีมไหนเนี่ยเหมาะสมกับ Embiid มากสุด แล้วก็ทีมไหนเนี่ยมีน้ำหนักที่อยากได้ Embiid มากสุด คอมเมนต์บอกกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ